ฉันว่านายทำเขาโกรธ
ใช่ อย่างที่นายพูดเลย
ดาวอังคารบางทีการจัดลำดับใหม่ของระบบสุริยะนี่ก็ไม่แย่เท่าไหร่แบบว่า
นี่ดาวพุธฉันเข้าใจว่านายเบื่อที่มีดาวศุกร์เป็นเพื่อนบ้านและต้องโดนเขารังแกแต่นายจะจัดการกับเขาหรือว่าปล่อยให้ชาวโลกตายหมดนายจะเลือกอะไร
แต่ถ้าจะทำแบบนี้ เราต้องให้ทุกดวงช่วย
งั้นมัวรออะไรอยู่ล่ะ
เนปจูนที่บอกว่าจุดจบของระบบสุริยะนี่คือยังไงเหรอโอเคฉันรู้ว่าฉันมีปัญหาแต่กับดวงอื่นล่ะฉันไม่เข้าใจ
ที่จริงมันก็เข้าใจง่ายนะรู้ใช่ไหมดาวพฤหัสกับดาวเสาร์มีการสั่นพ้องของวงโคจรอยู่
อะไรวงโคจรนะ
ง่ายๆคือตำแหน่งของพวกเขาในระบบสุริยะมีอิทธิพลของแรงโน้มถ่วงที่ทำให้ทุกอย่างสมดุลตั้งแต่วงโคจรของเราถึงแถบดาวเคราะห์น้อยยูเรนัสกับฉันแทนที่พวกเขาไม่ได้
ฮะทำไมฉันแทนที่ดาวเสาร์ไม่ได้
ก็เพราะว่าขนาดและมวลของนายและอย่างที่พวกนายเห็นยูเรนัสดวงเล็กมาก
อย่างน้อยครั้งนี้ก็ไม่มีใครขำงั้นเราก็ต้องแก้ไขเรื่องนี้เราจะปล่อยให้มันเป็นจุดจบของระบบสุริยะไม่ได้
ฉันเกรงว่ามันจะเป็นอย่างนั้นลูน่าที่รักนี่คือระบบสุริยะ ดวงอาทิตย์มีสิทธิ์ตัดสินในทุกๆเรื่อง
แต่มีบางอย่างที่เราทำได้ใช่ไหม
มีสิ
ไงดาวอังคารคิดถึงนายจังกะคู่หู
เหมือนกันโลก วงโคจรฉันเป็นไงบ้างล่ะ
ฉันเกลียดที่สุดเลย นายอยากได้คืนไหม
ฉันก็พยายามอยู่แต่ก่อนอื่นเราต้องให้ทุกดวงร่วมมือกัน ดวงอาทิตย์จะต้องยอมฟังเราถ้าเกิดดาวเคราะห์ทุกดวงเห็นต่างกับแผนงี่เง่าของเขา
แต่ฉันชอบวงโคจรนี้ ก็ได้พวก จ้องขนาดนี้ยอมก็ได้โอเคเหลือใครอีกบ้างนะ
ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ตอนนี้พวกเขาโคจรอยู่ใกล้แถบไคเปอร์
แจ๋ว ไปกันเถอะว้าวเย็นก่อนนะอยู่แถวนี้นายก็หนาวมากแล้ว
ใช่โลกถ้านายไปไกลกว่านี้ฉันบอกเลยพวกชาวโลกของนายไม่รอดแน่
จริงด้วย
เอาละเหล่าสหายดาวเคราะห์ ไปกันเลยจ้า
แล้วเป็นไงบ้าง
ก็ไม่เท่าไหร่ฉันสบายดี
แหมก็นายเป็นดาวยักษ์น้ำแข็งนี่นะ <laughs>
ใช่ <laughs>
แบบนี้ก็ดีเหมือนกันว่าไหมล่ะเราไม่เคยเจอกันมาก่อนเพราะว่าอยู่ไกลกันมากจนแทบลืมว่ามีเราแต่ละดวงอยู่ด้วยพูดถึงเรื่องนั้นตอนที่ฉันต้องเดียวดายฉันก็ลืมไปเลยว่าพวกนายมีตัวตนด้วยรู้ไหมจริงเหรอใช่
แน่ใจนะนายอยากกลับไปที่วงโคจรของตัวเองอะ
ความจริงมันก็บอกแล้วว่า
ทุกดวง
มีอะไรเหรอดาวเสาร์
ดาวพฤหัสเนี่ยเขาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ฮะ
ฉันเกลียดที่นี่ ฉันเกลียดมัน ฉันเอาแต่หลงอยู่ในแถวไคเปอร์หน้าขนลุกนี่ โอ้ดาวเสาร์จะกลับมาเมื่อไหร่เนี่ย
เขาไม่มาหรอกสหายเอ๋ย
ว้าย นาย ฉันเคยเจอนายมาก่อน นายพูดได้ยังไง
แล้วนายพูดได้ยังไง
ก็จริงที่นายพูด ฉันพูดได้ไงนะ ไม่มีอะไรสมเหตุสมผลอยู่แล้วนี่
ดาวพฤหัส
เธอทำไมพวกนายถึงอยู่นี่
เรามาเพื่อช่วยระบบสุริยะ ด้วยกัน
ไม่นะ ถ้าดวงอาทิตย์รู้ว่าพวกนายออกจากวงโคจร
เขากำลังรัวเปลวสุริยะอยู่ เขาไม่สังเกตเห็นอะไรหรอก แค่ตอนนี้นะ
ไม่เป็นไรนะพี่เบิ้ม ฉันจะอยู่จุดนายเอง
แน่ใจเหรอ ตรงนี้มัน ไม่ดี มันทั้งหนาว และโดดเดี่ยว
อยู่ไปเดี๋ยวก็ชิน ฉันเคยมาแล้วล่ะ
เนปจูน
ฉันไม่เป็นไรหรอก ฉันสัญญา เอาล่ะทุกๆดวง ได้เวลาเผชิญหน้าดวงอาทิตย์
ทำไมพวกเขาไปนานจังอะพวกเขาต้องเดินทางข้ามไปอีกฟากหนึ่งของระบบสุริยะ ให้เวลาพวกเขาหน่อย นายไม่เหลือเวลาให้ใครแล้วโลก
เรากลับมาแล้ว
ทำไมถึงช้าจังอะ
นี่เราไปเร็วสุดที่ทำได้แล้ว
พวกเย็นหน่อย อย่างน้อยเราก็อยู่พร้อมหน้าแล้ว
แหม นี่มันดาวเคราะห์ในระบบสุริยะของฉันนี่นา
ว่าไงพวกกี้แพ้
ดาวศุกร์ นี่พวกเราลืมดาวศุกร์ไปเลยอย่างนั้นเหรอ
ไม่นะ
อ่าฮะ
จริงด้วยเราลืมเขาไปแล้วดาวศุกร์ ทำไมนายหักหลังเรา
เพราะว่าในที่นี้ฉันก็มีโอกาสสร้างสิ่งมีชีวิตใหม่ได้ ใช่แล้วโลกฉันได้ที่ของนายในเขตอาศัยได้ ถ้าฉันรออีกแค่ไม่กี่ล้านปี
เราเหลือเวลาไม่ถึงล้านปี ทั้งระบบสุริยะกำลังจะควงสว่านลอยออกไปถ้าเรายังเรียงกันแบบนี้
หุบปากไอ้เจิดไม่มีใครชอบแก
ไม่ดาวศุกร์ นายเป็นดวงเดียวที่ไม่ชอบฉัน และฉันทนอยู่แบบนั้นได้เพื่อดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ
นี่อาจจะเป็นโอกาสเดียวที่ฉันสร้างชีวิตได้พวก ฉัน
นายพูดถูก บางทีนายอาจจะสร้างชีวิตได้ แต่นายจะเสียพวกเราทุกดวงไป ตลอดกาล ฉันเคยเกือบเสียเพื่อนทุกดวงไปเพราะความเห็นแก่ตัวและความไม่สบายใจมาแล้ว เชื่อสิ แบบนี้มันไม่คุ้มค่าหรอก กะแล้วนายต้องเลือกสิ่งที่ถูก
เออ
แล้ว พวกนายทุกดวงไม่เห็นด้วยเหรอ
ใช่ดวงอาทิตย์เราปฏิเสธข้อบังคับไร้เหตุผลของนาย
งั้นนายอยากกลับไปที่วงโคจรของตัวเองเหรอ
ถูกต้องแล้วล่ะ
ทำไมถึงอยากกลับล่ะ
เพราะว่าวงโคจรเก่าของเรามันดีกว่ามันทำให้ระบบสุริยะเสถียรและเราเกิดมาเพื่อแบบนั้น
ก็แปลว่าพวกนายได้เรียนรู้บทเรียนแล้ว
ว่ายังไงนะ
ทีนี้พูดตามฉันสิฉันจะอยู่ในวงโคจรของตัวเองเสมอ
พูดสิ
ฉันจะอยู่ในวงโคจรของตัวเองเสมอ
เยี่ยมไปเลย <laughs> โอ้พวกนายเติบโตขึ้นมากเลยหลังจากเหตุการณ์นี้ฉันภูมิใจในพวกนายทุก
ขอโทษนะคุณดวงอาทิตย์แต่เราข้ามตรงนี้แล้วกลับไปที่วงโคจรเลยได้ไหม
อย่ามาพูดขัดฉันเอาล่ะถึงไหนแล้วอู้อยากฟังมุกดวงอาทิตย์ไหมฮะ มันชวนให้เกิดอารมณ์แจ่มใสน่ะ
ขอต้อนรับสู่ Planet Ball Store เรามีเสื้อยืด โปสเตอร์ หรือแม้กระทั่งแก้วน้ำแบบสั่งทำให้เป็นดีไซน์ของ Solar Ball
นี่มันเจ๋งมาก เฮ้แล้วเราส่งไปไหนบ้างล่ะ
มีใครพูดเรื่องการขนส่งหรือเปล่า
เฮ้ยร้านค้า
ว่าไง
อู้นั่นไซส์อะไรนะฉันอยากได้ extra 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 extra
โอเคเราช่วยทำเรื่องขนส่งของให้ลงไปที่โลกได้ไหม
ได้เลยหนุ่มนักบิน ตอนนี้เราขนส่งได้ทั่วจักรวาล ตราบใดที่คุณยังอยู่บนโลกอะนะ ไปรับสินค้า solarballs ของคุณเลย แล้วคุณจะโดดเด่นไม่เหมือนใครบนโลก
เฮ้ยข่าวด่วนละ Solar Ball Store กลับมาแล้วรอบนี้มีตุ๊กตาใหม่ด้วย ตอนนี้เรามีโลกดาวศุกร์และตุ๊กตาหนุ่มนักบิน แต่ว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะเพราะอย่างนั้นอย่าลืม pre-order เลยตอนนี้ก่อนที่ของจะหมด
เดี๋ยวมีตุ๊กตาฉันด้วยเหรอ นั่นมันแปลกๆนะ
นายก็แปลกอยู่แล้ว
แล้วทำไมไม่มีตุ๊กตาของนายล่ะ
เพราะว่าตัวฉันมันร้อนแรงเกินไปยังไงล่ะคู่หู
ยังไงก็ตามไปดูหน้าร้านก่อนที่ตุ๊กตาจะหมดล่ะ หรือไปดูสินค้าอื่นๆ เช่นเสื้อยืดเสื้อกันหนาว จิ๊กซอว์อะไรก็ตามแต่ และอีกอย่างกลับเข้าวิดีโอได้
ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร